สวัสดีครับทุกคน รามิล ต้นแก้วครับ คือผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับ คิดมาแล้วผมก็ขนลุกบอกบ่ถูก คือตอนนี้ผมอยู่ที่ สปป.ลาวนะครับ พอดีมาทำงานที่นี่ มาทำธุระที่นี่นะครับ คือบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ จักผมสิว่าจั่งใด คือวันนี้ผมมีโอกาสที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ผมตื่นประมาณตอนเที่ยง เที่ยงนิดๆ มีโอกาสที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เพื่อที่จะเคลียร์โทรศัพท์ เพราะรูปมันถ่ายบ่ได้แล้ว เฮาก็เลื่อน เลื่อน เลื่อน ลบรูปต่างๆ ที่บ่จำเป็น หรือว่ารูปซ้อน รูปที่มันคือกัน คล้ายกัน ก็ลบ ลบ ลบไปเรื่อยๆ จนไปฮอดภาพ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่ง นี่ภาพนี้แหละ คือมันเป็นภาพที่ผมจ้างงานน้องไปที่วัดที่บ้าน ไปช่วยงานก็เป็นราคาซอยนี่แหละ เพราะว่ามันเป็นงานเล็กๆ จัดขึ้นที่วัดบ้านละออกนะครับ ประมาณตอนเที่ยงนะ เที่ยงกว่าๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แค่ว่า เออ เราแค่มีความรู้สึกว่า น้องก็ไปไกลเนาะ จนฮอดมื้อนี้ ก็ผ่านไป แล้วก็ผมขับรถกับพี่ๆ กับทีมงานออกไปทานข้าว ประมาณบ่าย 3 หลังจากที่ผมดูตอนเที่ยงนะครับ ประมาณบ่าย 3 ทีนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ น้องอุ๋งอิ๋งแอดมา แอดมาเป็นเพื่อน เอ้า เฮ้ย เพิ่งเปิดดูรูปเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง ผมรับแอดปุ๊บ น้องแชทมาว่า ขอบคุณที่รับแอดนะครับ เอ้ย นะคะ ผมก็เลยส่งข้อความแชทกลับไป หนูเฟซจริงบ่นี่ แล้วเฟซเก่าไปไส เฟซเก่าเข้าบ่ได้ค่ะอ้าย นู่นนั่น ได้คุยกันสักพักหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่า อ้ายงง อ้ายกำลังเปิดพ้อรูปนี่ เนี่ย เมื่อตอนเที่ยง ก็เลยส่งให้น้องดู อ้ายยินดีนำเด้อ อ้ายยินดีนำ ก็เลยคิดถึงเรื่องเก่าๆ ย้อนกลับไปกับความพยายามของเด็กคนนี้ พี่น้องเชื่อบ่ครับว่าน้องเคยมาส่งข้อความมา ตอนผมเปิดร้านบักหมาน้อยอยู่ศรีสะเกษ อ้ายรับนักร้องแม่นบ่คะ เห็นโพสต์นู่นนี่นั่น น้องส่งมา เราก็เลยถามอายุ หนูอายุเท่าใด น้องบอกว่า 16 ปี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ในข้อความในแชทเก่า เฟซเก่าน้อง อุ้ยหนู หล่าเอ้ย บ่ทันฮอด 18 เลย ถามว่าอยากรับบ่ ก็อยากรับแหละ แต่ว่าอายุไม่ถึง เราความเสี่ยงเรามันสูงในการ เพราะว่าเราเป็นร้านเหมือนเปิดเป็นอิเล็กโทรน ก็นั่งจิบเหล้าจิบเบียร์ได้จั่งซี้นะครับ เป็นร้านแบบเชิงร้านอาหารกึ่งร้านเหล้า ก็เลยไม่กล้ารับน้อง อุ้ยหล่า อ้ายบ่ทันได้รับเด้อ อายุยังส่ำนี้ ก็ไม่ได้ทักหากัน ก็ผ่านไป ไม่ใช่ไม่ได้ทักหากัน เราก็ผ่านไป จนกระทั่งมื้อหนึ่ง ร้านผมเปิด แล้วน้องมาเป็นมวยแทน เขาเอิ้นมาเป็นนักร้องแทนเนาะ มีคนเอาน้องมาเข้าร้าน เราก็ได้ฟังได้เห็นความสามารถน้องแหละ ก็ โอ้ เด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดา เสียงบ่ธรรมดา ถือว่าดีเลยล่ะ จนน้องก็มาเข้าร้านผมหลายครั้งหลายรอบ จนสนิท จนได้จ้างงาน ว่าง่ายคือว่าได้ป้อนงานให้น้อง เวลามีงานต่างๆ ในศรีสะเกษหรือหยังก็ได้ป้อนงานให้น้องว่า มางาน จนมีงานหนึ่งที่ไปเจอกัน เป็นร้านครอบครัวตัวอ้วนเช็คงานมา ภาพนั้นก็ยังติดตาอยู่ครับ น้องมานั่งพับเพียบ เรานั่งอยู่บนเก้าอี้แหละ มานั่งพับเพียบแล้วยกมือ พนมมือไหว้อะ อ้าย เขียนเพลงให้หนูแหน่จ้า หนูขอเพลงแหน่จ้า เผื่อมีโอกาสวาสนาดังคือเขา เฮาสตัน สตันกับความกล้า ความพยายามที่เขากล้าขอ ความพยายามที่เขากล้าพูด ความพยายามที่เขากล้าแสดงออก สตันไปพักหนึ่ง จนได้เว้าความว่า หนู การเขียนเพลงของอ้ายอะ อ้ายบ่แม่นมืออาชีพ อ้ายเขียนเพลงตามฟีลตามอารมณ์ แล้วแต่สิคิดออก หรือว่าสิคิดได้ หรือแต่สิเขียนได้ มันบอกบ่ได้ว่ามันสิมายามใด เอาจั่งซี้เด้อหล่า ผมก็บอกน้องไปว่า ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ฮอดเวลามันจะมาเองมัน เหมือนถ้าหนูอยากได้เพลงจากอ้าย คันถึงเวลาของมันอีหลี เดี๋ยวหนูก็จะได้เอง มันมีเวลาของมันอยู่ เพราะฉะนั้นสู้ๆ พยายามต่อนะ เป็นกำลังใจให้เด้อ หลังจากวันนั้นไม่กี่เดือน น้องคือศิลปิน หรือว่าหมอลำน้อยของเพชรบ้านแพง ได้ขึ้นเวทีเพชรบ้านแพง ผมนี่สตันขนลุกเลย แล้วก็ไม่ได้ติดต่อน้องหรอกครับ ก็แสดงความยินดีอยู่ห่างๆ แต่วันนี้ดีใจนะ ดีใจที่หนูทักมา ดีใจที่หนูแอดมา แล้วก็ดีใจที่หนูยังคิดถึงผู้ชายคนนี้ ดังๆ ปังๆ แบบนี้ ตลอดปีตลอดไปเด้อ เป็นที่ฮักของพี่ๆ น้องๆ ของ FC อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพงตลอดไปนะครับ ขอบคุณที่คิดถึงนะครับ